ให้น้องไปดีให้น้องไปมีความสุข ถึงอายเป็นทุกข์สำใดก็สิอดเอา อวยพรส่งท้ายคนที่อายหัก ให้น้องโชคดีกับเขา จากใจเปื้อนขี้เถ้าของไม้อ่อยไฟ สิบ่ดึงบ่รั้งเจ้าไว้ อายเข้าใจทางนอกเลือกอย่างถึงน้ำตาพังบ่เป็นหยังอายสิรับเอา หักน้องสำได้เป็นแค่ไม้อ่อยไฟ ก็พอได้เป็นโตลอให้หาของเจ้าสมหวัง ยอมเป็นผู้แพ้ ถึงสิถือไฟสุม กะสางเจ็บเพื่อน้องนางเป็นหยังอายสิเหตุบ่ได้ ยอมเป็นผู้แพ้ ถึงสิถือไฟสุมกะสางเจ็บเพื่อน้องนางเป็นหยังอายสิเหตุบ่ได้ เจ็บเพื่อน้องนางสุดท้ายอายต้องเฮ็ดให้ได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอครับ
เอครับ
คู่แฝดโอเอขออนุญาตเดินมาข้างหน้าแคทวอล์กนิดหนึ่งนะครับโอ้โห
ครับ
เหมือนกับชายงามเลยครับแต่เสียอย่างเดียวตัวเตี้ยไปนิดนึง
เอาเหรอ
นะครับ ขอบคุณครับขอบพระคุณครับ ครับขอบคุณนะครับ โอ้เห็นหน้าพี่น้องชาวภูไทยแล้วดีใจแหง
คือว่าจังสัน
เพราะ ภูไทยเป็นคนที่สวยนะครับสาวภูไทยโดยเฉพาะเขาวง
ซับเพิงนะบอกเขาเอิ้นน่ะ
เออเออซับเพิงกันละ
เอีย่างไปใส่
อ่า
ย่างไปใส่เอตรงสีเบาของสิเด้
นะเพื่อนเอ
โอ้ผู้สาวซับเพิงเนาะ
<laughs> ไม่แน่อาจจะจะได้เป็นเขยอำเภอเขาวงก็ได้นะครับ
เฮ้ยผู้ไทยใช่ไหม
ก็เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยนะครับแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านด้วยนะครับรวมไปถึงสวัสดีพี่น้องแฟนเพลงสุขุสุคนชาวอำเภอเขาวงนะครับ
ครับผม ครับผม ฮะ
ทักทายเป็นภาษาบ้านเฮาสำบายดี
อันอันอันนี้ผู้ไทย
ครับผม
อันเท่าผู้ลาว
โอ้ย อันอันเดียวกัน
เขาบอกเล่าเนาะ
เออนะครับวันนี้ก็เห็นนางงามสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับอยู่หลังเวที
แล้ววันนี้แล้วก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติประวัติของคู่แฝดด้วย
ครับ
อย่างยิ่งเลยที่ได้มาร่วมงานภูไทยนานาชาติแบบนี้
โอ้งานใหญ่มาก
เรียกว่าเป็นงานระดับโลกเลยก็ว่าได้นะครับผมต้องขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้โอกาสพวกเราด้วยนะครับ
แม่นแล่ ครับผม
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับพี่น้องครับ ขอบรรยายเป็นภาษาของอีสานบ้านผมนะครับ
ครับว่าจังไดครับ
ตั้งแต่คู่แฝดโอเอนะครับได้ลองเพลงไม้อ่อยไฟมานะครับ
ครับ
เริ่มมีคนติดตามกดแชร์กดไลค์ทึ่งผู้ใหญ่ทึ่งเด็กน้อย
ขอบคุณครับ
เมื่อวานผมเล่นอยู่แถวจังหวัดสกลครับพี่น้อง
ครับ
เด็กน้อยผู้หนึ่งครับมาจากสิบขวบนี่แหละครับ
ซ้ำสิบขวบซ้ำนะ
ครับผมเขาอาจจะติดตามโอเอมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่
เออพ่อแม่บอกไว้
อ่า พ่อแม่ก็เรียกว่าโอเอเด้อนี่โอเอเด้อ
ครับ
พอเพลงไม้อ่อยไฟออกมาโป้ง
อืม
มันโดนใจเด็กวัยรุ่นครับ
อ่า
เด็กน้อยเกิดความสงสัยครับเดินมาหลังรถตู้หาผมทันทีครับ
มาว่าอย่าง
ถามเลย
ถามว่าจังไหน
อ้ายอ้าย
วางใจยังไงอ่ะ
อ้ายแม่นบักโอบักเอว่าคน
ห่วยไปใช้ละบัดนี้
ผมมีสองประเด็นอยู่ในสมองครับ
ประเด็นแรก
ประเด็นแรกหมอนี่คือหมากแกเนี่ย
โอ้
หมายถึงเออเด็กคนนี้ทำไมก้าวร้าวจังเลย
เออ
เออประเด็นที่สองครับ
จังไหนครับ
รู้สึกว่าผมจะหน้าอ่อนขึ้นหรือเปล่า
ห่วยเขานมเขานมขึ้นแล้วนมลง
อ่ะทบทวนให้กับพี่น้องที่เป็นแฟนคลับคนใหม่และแฟนเก่านะครับ
ครับผม
กับงานเพลงที่มีชื่อว่าน้ำตาบักเตี้ยครับผม
น้ำตาคนบ่สูง
คนบ่สูงเกิดมาเตี้ยตำต้อยเกิดมาต้อยตำเตี้ยหมาเลียกด
ฮะ
จักไผแล้วสิสนแนวเฮาเป็นคนเตี้ย
เอ๊ะเนาะแปลกเลยเนาะหมาบ่เรียหยังมาเรียแต่คนคนเตี้ยเว้ย
เอามันเลียถึงก็เลียตัวครับ
อ๋อเฮ้
อากาศร้อนนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยจะจะจะ
ละหุ่นบ่สูงสาวมองเว้น
คนบ่สูงอีกสิล่ะ
ความสูงบ่ถึงเกณฑ์นางเห็นอายเป็นทางผ่านสาวจะบ่สงสาร
ไผ่อะ
ชายในฝันอีน้องคือสูงโกดอกหุ่นแมน
มีแต่ผู้สูงสูงเงาเงางามงาม
คนแค่แดดจังบักอาย
คอรอแทแลซ้ำแขนจังบักอ เหมือนกับปลาคอไหมครับคนผู้น้อยเกิดมากก็ได้เจ็ดขีด
อ๋อ
เออ
คนคนน้อย
คนผู้น้อย โอ้ยซ้ำนั่นจังมักอายเจ้าอายผู้ยามเดินควงเออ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 
แสดงมาหน่อยครับ
ได้แต่เจ็บดอกในสวงเป็นทุกข์ใจ ในความ เตีย แต่ว่าใหญ่
อะไรใหญ่
ใจ
โอ้ใจใหญ่
เออคันได้ผู้นี้ใหญ่แต่ จับจับจับ
ไปเกิดไม่ทันสมัยคนไทยดื่มนม หุ่นจึงเตี้ยกลมสาวไม่นิยมควงแขนเขาชอบคนสูงส่วนสัตว์สมาร์ทเป็นแมนไปคนแกรนแกรนอยากให้เสียใจเรื่อยมา
จะเดินไปไหนใครเห็นแล้วก็เอิ้นบักเตียโอ้ก็เตียสำเอแล้วก็เตียเพิ่นว่าเป็นตัวตลกให้เขาล้อเลียนเฮฮาน้อยใจนักหนาเกิดมาไม่สูงเหมือนใคร
โอ้ยได้น้ำเป็นคนเตี้ยก็ไอ้มันเสียแถบ่เจ้าคนเด่นแน่นางไอ้พากันเห็นว่าไอ้เป็นแนวเลาะหมด ใจไอ้ดินทวินหักคนใดใจไอ้ดินทวินหักคนใดเขากระเมินนี้ไปนอนมาตัวเฮาเตี้ย
อ่อนเพลียหัวใจเหมือนกันเพราะกรรมพันละไอ้นั่นบ่สูงส่องดูนะอาปะลุงมีแต่คนบ่สูงและเตี้ยต่ำเป็นต่อ
จะลองมาเพิ่มเติมส่วนสัตว์ให้ดูสมาร์ทสาวมาเพียงรอถ้าใส่ปุ๋ยได้ยังมะละกอถ้าใส่ปุ๋ยได้ยังมะละกอไอ้คงไม่รอให้สาวมาเด่นทา
เป็นน้ำฟ้าตกแต่งลงมาเทวดาปันนี้อายเลยเป็นผู้เตียผู้เตียไอ้คนเยยบ่เศร้าก้มหน้าเศร้าย้ำสาวบ่สนใจก้มหน้าเศร้าย้ำสาวบ่สนใจหันไปซอกเศร้าได้ก็จังบ่มีทางลง
เห็นหุ่นมาขับก็เดียวเจ้ากะเลียวหน้าไปทางอื่นปล่อยเตี้ยตรงสุดพื้นบอกว่ายืนควงผู้เดินมาจะปวดใจนักหนาเพราะเกิดมาเตี้ยจนสาวเมินเพราะเกิดมาเตี้ยจนสาวเมิน
มาแล้ว ฟังเสียงเอิญผู้สาวหยอกเอิญเอาแทบใจเฮียแน่นางเอ้ยมีแต่คำว่าเตี้ยมาตบไตบ่เศร้ามีบ่เจ้าผู้สาวขึ้นดูโตนมีบ่เจ้าผู้สาวขึ้นดูตนกะลุนะสกุลมาซอยสนละคนเตี้ยมาซอยสน ละคนเตี้ย สองคน แฟนคลับ มายืนมายืนรอข้างเวที น้อยๆจะมาถามอีกแล้ว
แค่สายตามองข้าดอกบ่ตกดอกลาอยากให้มองมาเจ้าอยากขึ้นด่าในใจไอ้หูอยู่ดอกว่าคุณบอกว่าซ้ำไว้ไว้ห้ามหัวใจแต่บ่อยากหักสายตา
ซอยทอดผ้าป่าคุณวาสนาต้อยตับขันหางามงามให้ยังจังบาดก่อนหาให้คนแหล่แหลกคือไอเด็ดเต็มตาบ่มีกำลังวังชาเหตุงานทำเงิน
ลูตอนใส่ตาพ่อบอนั่งเฮ็ดกอซายับยับคอหน้า
มีแดนเซอร์ด้วย
ลูตอนสายตา
คุณแม่ขึ้นมาด้วยก็ได้นะฮะ
ยับได้จอบซองแล้วเห็นน้องคำเบิ่งแต่ตาปากไอ้บอกลาเอิ้นสำนีกับเมินกันบ่น้องคน
แค่สายตามองกระบังบ่ตกดอกลาแต่ความโศภามาให้เป็นยาแก้จน ขอความสวยเจ้าแก้มเรายามแรงสักคนบ่ห่วงใยคนก็ให้รู้ตนสายตา
เอานุ เต้นเร็ว
เอางงกับไฟครับ จะเฮ้น้องเขางง จะถามอะไรไหมลูก จะจะเฮ้เฮ้เฮ้
ลูตอนใส่ตาพ่อ นั่งเฮ็ดกอซายับยับคอหน้าเพิ่นลูตอนใส่ตาเจ้าของยังได้จอบซองแล้วเห็นน้องคำเมินเบิ่งแต่ตาปากไอ้บอกลาเอิ้นสำนีกับเมินกันบ่น้องคน
แค่สายตามองกระดองบ่ตกดอกลาแต่ความโสภามาให้เป็นยาแก้จน ขอความสวยเจ้าแก้มเรายามแรงสักคนบ่ห่วงใยคนก็ให้รู้ตนสายตาบ่ห่วงใยคนก็ให้รู้ตนสายตา จะเฮ้จะเฮ้ จะจะจะ เรามาตามหาคนที่สี่กัน
คนที่สี่
คนที่สี่โอเอ เพลง วันนี้ต้องมีใครได้เป็นคนที่สี่แน่นอน มาดูกันนางงามประกวด มองหาคนที่สี่ฮะ คนประกวดคนที่สี่ ประกวดคนที่สี่
อ่า
อกหักเพียงครั้งโบราณว่ามันยังไม่ตาย ปืนบากมาได้ หายใจ พังงาพังเอย มาพอคนที่สองก็จังเป็นเพิ่นเจ้าชู้จังเลย โธ่เอ้ยโธ่เอ้ยอยากจังเลยอยากปวดหัวสักโลกวิน
ย อดพักกาทิน สมแต่กินกับปนกบบนป่า โอ้ยนวาสนา หักไปได้โอกหักจน มิน มาพอคนที่สาม
แล้วไงฮะ
ก็ว่าแม่นคนงามมักจี พลาบ่เห็นฮอดตีนสินบ่อยากสิเป็นนี่คือนกคือกา
แต่ว่าคนที่สี่
ยังไงฮะ
ที่สี่อ้ายสี่จดสี่จำสี่จำสี่จำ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 
ไม่ทำให้ช้ำ
ไม่เคยทำให้มีน้ำตา
ขอบคุณคนที่ซีที่ซีที่ซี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 
ที่ให้มีชีวิตชีวา ขอบคุณเทวดาที่ส่งเธอมาเป็นคนที่สี่
อกหักหลายเทื่อจนว่าเบื่อชีวิตผ่านมา
จะจะ
ถ้ามีคนที่ห้า ผู้ข้าสิลาไปบวชอีหลี
บวชเลยเหลือแค่นี้
อายขอสัญญา
ว่า
สิบูชาแต่คนที่
สี่สี่สี่
จอดอยู่กับคนที่สี่ ที่สี่ที่สี่สี่สี่เท่านั้น
เอามาตามหากันอีกรอบ
ว่าอีกครั้ง two three four แล้วเจอเปล่า ยัง
ยังไม่เห็นใครเลย
ยังไม่ตัดสินไง
แต่ว่าคนที่สี่ ที่สี่ไอายสี่จนสี่จำสี่จำสี่จำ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 ไม่ทำให้ช้ำไม่เคยทำให้มีน้ำตา ขอบคุณคนที่สี่ที่สี่ที่ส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 ี่ ที่ให้มีชีวิตชีวา ขอบคุณเทวดาที่ส่งเธอมาเป็นคนที่สี่
อกหักหลายเทื่อ จนว่าเบื่อชีวิตผ่านมา ถ้ามีคนที่ห้า
คุณจะทำยังไง
ผู้ข้าสิลาไปบวชอีหลี
บิณฑบาตพร้อมหลวงพ่อเลย
ไอ้ขอสัญญา
ว่า
สิบูชาแต่คนที่สี่ ที่จอดอยู่กับคนที่สี่ ที่สี่ที่สี่สี่สี่เท่านั้น
คนที่สี่นะครับ
ขอบคุณครับเสียงปรบมือครับ
ขอบคุณคนที่สี่
ทำไมครับ
อ้าวคนที่สี่นี่ดีนะครับ
เอาคนที่หนึ่งที่สองที่สามไปใส่
ไม่เหมือนกับคนที่หนึ่ง คนที่หนึ่ง คนที่หนึ่งดีจังเลย คนที่หนึ่งครับ
ทำไมครับ
ทำให้เราอกหักและก็จากไป
คนที่สอง
ถือตัว
คนที่สาม
ผัวเขา
คนที่สี่ล่ะ
ว่าตอนนี้ยังไม่มีเงินไปแต่งเขาเลย
เขาห้องมาเท่าใด
โอ้ยแม่เอ้ย ทุกยากยากจังข่อยขายเขากับพ่อถามพอกับบ่มีล่าสีกับบ่จับทำหยังกับบ่ขึ้นฝืนสิไปขอผู้สาวเขาพันเบ้ามาแพงโพด
เขาบอกเท่าใด
แสนหาวันนี้เมีย
บาทโทแสนหาพุ่นดิ
มันบ่ขาดแต่พีเด้อแสนหา
มันขาไผแน่
ขาหอดพ่อหอดแม่พี่พอละ
โอ้ นี่แหละนะเพิ่นจังว่า
ว่าจังไดพี่
คาดอกนั่งสร้างเลยเฮาคนจนบ่มีค้าวาสนาสร้างตำต่อยค่อยตีพี่น้องทั้งเขาวงนี่แหละอำเภอเขาวง
สีเบิงสีแง่งสีแดงสีปันขันสู่ต่อราคาคาดอก
หรือสิมาเบิ่งอันทั้งสาวทั้งผู้ไทยทั้งนี้ สิได้บ่เนาะ
ไปซ้าย
ไปขอสาวตัว
ขอสาว
แม่น
มีเงินพอบาทไป โอ้ยน้อง ข้าดวงนางน้อแสนหา สีหาเสนอไปแต่งแฟน มา คือแพงทะนองลา ราคาน้องห้องว่ามา แสนหาไอ้บ่ต่อดอกลา
อ้าว คือว่าแพงอยู่เมื่อกี้คือว่าบ่ต่อ
เอา นางงามประกวดเข้ากี่คนครับวันนี้ครับ
โอ้โหย
ผมจะเหมาให้หมดเลย
หัวไป ก็ยังบอกอยู่เมื่อกี้เนี่ย
เป็นยัง
ตามเหตุของผู้เฒ่าพวกความเก่าความหลังคนว่าไว้
ว่าจังได
ผัวหนึ่งเมียเดียวเท่านั้น
บอก
แมน
เอาประเทศอินเดียคือเมียซี
อันนั้นเขา
โอ้
อันนี้ประเทศสยาม
เขาตกผัวหนึ่งเมียเดียว
แมนแล้ว
แสนหาเป็นไปบ่ได้ดอกลา เอาไม่ซะเนาะ
แมนแล้ว
สามคนห้าหมื่นคงพอไหว
แมนว่าสามคนห้าหมื่นนะนะ
โอ้ยอยากได้หลายเนาะ
มันบ่ได้คือเก่าอยู่
บ่ได้คือเอาอีก
โอ้ยผิดผิดประเภทนี่
ละนี่มันเสียเด้อไปไป เฮ็ดจังใด สิหาได้ เฮ็ดจังใด เฮ็ดจังใด ใด
เอ้ย บ่พอแล้วบ่
ห่วยถามมึงคักมึงนะ
ลูกพ่อแม่งคือสัดเจนแต่ว่า
มันลงสไลอีเฮ็ดจังได
เอา
เฮ็ดจังใด สิหา ได้
ล่องสู่ต่อราคาเบิ่ง ค่าดองน้องนางนั้นตั้งแสนปลายจะหาที่ไหนมาให้นวลน้องกันดาค่าแต่งน้องนางนั้นตั้งแสนห้าไม่มีปัญญาจะมาแต่งกับเธอพี่ขอลดลงได้ไหมแก้วตา
ขอดู
สักห้าหมื่นห้าพี่คงละจะพอหาไว้ แต่นี้ค่าแต่งน้องนั้นมันแพงเกินไป จะหาที่ไหนมาให้เจ้านอนนา มน
ค่าดองแพงบ่เนาะทั้งนี้เนาะ บ่เกินดอก บ่เกินก็ต้องคิดไปดอก โอ้ยนอคนนอคนเออจนเดือไอ้สิหาใส่ไปแต่งจนคือไอ้สิหาใส่ไปแต่งมาแพงลายอะไรก็อาน้องอามันห้าหมื่นห้าหรือว่าหกหมื่นหากพ่อมาพ่อบังนางเสียวไปแสนบ้าว่าแพงแต่นอเจ้าแม่แม่ว่าจังไหนแม่
เจ้าเจ้าไอ้ชายเจ้าบางอาแล้วใครแค่หาที่แม่แบบมัน
เอาแม่คือว่าซะ
เอาแต่ละคนกินเขาแก่บ่มีไปแต่งกับเขาดอกบัก
อีแม่สิสงกรานต์แล้วเนี่ยแม่
โอ้เจ้า
เจ้าเหรอแม่เจ้าปันตะไม่อะตำต่อพ่อกันปันตะไม่อะตำต่อพ่อกันแม่มาแพงบักละราคานี่บ่ไหวสู้เขาได้แต่หาหมื่นไปไปเงินเป็นแสนมันหลายสู้บ่ไหวเด้อเต้า
เป็นยังไงต่อ
ไปเบ้าเอาน้ำเขาเจือไหม
เอา
ไปเบ้าเอาน้ำเขาเจือไหมขอคนลดลงให้เพราะสิได้แต่งงานย่อมหน้าด้านอาลองเบิ่งเก็บที่เฮาบ่มีบ่ไปต่อรองให้คอยอีกได้แม่หามันได้
เช็ดเป๊ะเช็ดเป๊ะอย่าบอก เช็ดเป๊ะเช็ดเป๊ะอย่าบอกไปมาชุขอลูกสาวของเจ้า
ห่วย
ลูกชายมันให้มาเบาเอามาเจ้าก็อยากเอาเป็น
เพื่อจังสัน มีหลายปันใด
คอยเลยมาถามมาเบามาขอเราเจ้าเหลือหาเงินได้บ่
ไปพ่อพ่ออาเจ้ายามาเบา
เดี๋ยว
สาวสาวอาเจ้ายามาเบาคอยเลี้ยงลูกสาวไว้จนกว่าสิใหญ่
อาแมน
มาขอรถได้จังได้แสนหาไปไปกกขาเงี้ยวขนาดนี้
เป็นยังครับ
หรือพ่อจะเก็บไว้กินเอง
เป็นบ้าที่พ่อลูกกินกันบ่ได้
ลูกหลายแม่ มันแพ้หลายคน
บ่ได้
ฮะเอาผู้เดียว
เอาตามประเพณี
โอ้ยเดโนเดโนพอจะว่าแสนหาคือเก่าพอจะว่าแสนหาคือเก่าขายลูกกินบ่เจ้ามาขอบ่บ่ลดเลยยังจะเคยอาเตียตำปะต่อเฮาบ่มีแค่พ่อไปต่อรองของซ้ำตำต้องไปละคนจนคือว่าตำต้องไปละคนจนคือว่ามีแค่หาเมื่อหาเลยบ่ได้แต่งงานอกสะทังบ่ได้ดังไม่ปอบสิหาเงินทองใส่ไปแต่งงานนอนี่ที่บ่มี ดอกเด้อน้องดอกเด้อพ่อดอกเด้อแม่พี่น้องเขาวงเอ้ยบ่ได้ดอกมือนี่ ได้เมียจะบานนะเด้อมือนี้
อยู่เดียวเปลี่ยวโดดมานานหลายปีตั้งแต่คนนี้หนีไปมีรักใหม่ ทิ้งความเศร้าความเหงาให้อาลัยเหมือนน้ำทิ่มแทงใจอยู่ทุกวันเรื่อยมา
ว่าจะลืมเขาให้ได้หนอใจผ่านเลยไปตามกาลเวลา เริ่มบรรเทาเบาบางสางสา แต่แล้วมันโรคดื้อยาเมื่อมาเจอหน้าคนคล้ายเกินกัน
แน่น้องสาวหันมามองสายตาจ้องสปีดเอวังมันตำดวงใจพี่ความเก่าหลังฟังบ่หอนมือนี่ประกายขึ้นเทือสองปานพี่น้องอาฝาแฝดเดียวกันปานพี่น้องอาฝาแฝดเดียวกันพันให้ใจมากินผิดจากไหลมาฝืน
ใจฝืนไม่ได้เคยปวดเสียบแสนเหมือนเธอเป็นตัวแทนแฟนเก่าที่เขาจากไป จะให้ลืมลืมเขาได้อย่างไรเห็นตั้งตาแล้วไงไม่ไว้บาดใจทันที
หากเธอนี้เมตตาคนที่อกตรงช่วยปฐมพยาบาลพี่หน่อยสิดูแลแผลใจใส่ยารักษาอย่างดีโรคหัวใจที่พี่มีคงหายจากไปไม่โม
ด่วนเด้อนางหลูตัวนางอีบ่หนทางไอ้ซอยไอ้ได้แน่เรื่องจริงแหแฉออกมาให้หูสู่ฟังแล้วตัวนางคันน้องบางอันยังบ่มีไผคันน้องบางใจยังบ่มีไผซอยรักษาหัวใจให้พี่ชายเด้อน้องให้พี่ชาย เนี่ยเด้อน้อง
รักทุกคนนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ
ชาวผู้ไทย เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อย
เราเนี่ย
ดูสิหอบใจปลาเลยเนี่ย
โอ้โห พี่น้องที่ฟังข้อใจว่าหอบใจปลาคืออะไรเนี่ย
หันใจปลาที่บ้านเฮาเดี๋ยว
อ๋อ
หอบแห้งๆนะครับนะครับไม่มีงานเลี้ยงใดไม่มีงานเลี้ยง
ฮะ โอ้คิดได้เนี่ย
เอากระตกปุ๊บไงมันก็ตายแล้วเนาะเนาะ ไม่มีงานเลี้ยงใดไม่มีวันเลิกลานะครับในในช่วงของเวลาความสนุกของผู้แฝดตัวเองก็ตอนนี้ก็นะครับถึงเดินทางมาถึงเวลานะครับช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็จะยกหน้าที่ตรงนี้ให้กับทางพิธีการนะครับ
ครับ
ยังไงคู่แฝดตัวเองนะครับวันนี้กล่าวอะไรไปไม่สุภาพกราบขออภัยด้วยนะครับผม เหนื่อยจังเลย นะขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่นะครับขอบคุณครั้งหนึ่งนะครับผมนะครับที่ให้โอกาสคู่แฝดตัวเองนะฮะมามอบความสุขด้านเสียงเพลงเสียงล่ำนะครับ
ครับขอบคุณครับ ให้กับพี่น้องชาวภูไทยอำเภอเขาวง
ครับ โอกาสหน้าหวังว่าจะได้พ่อๆกันอีก
โทษท่านนายอำเภอเพิ่นว่าอยู่เสี่ยวมาอีกอยู่
ฮะ
เพิ่นว่าเสี่ยวมาอีกอยู่
ท่านผู้ว่าก็บอกว่าเอ้ยวันพรุ่งนี้ก็ได้นะ
ฮะ
แม่ท่านท่านมองหน้าเลย
มัน
กูพูดตอนไหนเนี่ย
เบิดเบิดมือนี่เบิดมือนี่
นะครับอ่ะยังไงก็ขอให้พรทุกคนนะครับมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงรักษาสุขภาพด้วยนะครับในวันนี้ก็ สุขใดไหนจะเท่า
ล้วงกระเป๋าแล้วเจอตังค์
คู่แฝดโอเอลายไทยเรคคอร์ดขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ